จังหวัดตราดเตรียมสรุปความเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นคนตราดลงสู่ผืนผ้าไหมทอมือที่สำนักงานพัฒนาชุมชนส่งเสริมให้ชาวบ้านบางปิดนะครับแล้วก็บ้านธรรมชาติทอจนได้ลวดลายเกลียวสมุทรเป็นอัตลักษณ์ที่เป็นคุณค่าและก็มีมูลค่าที่จะตามมาติดตามได้จากรายงานครับ
ความหลากหลายของจังหวัดตราดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทะเล หมู่เกาะต่างๆ ผลไม้ อาหารขึ้นชื่อ สัตว์เลี้ยงที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งหมดนี้สามารถสร้างรายได้เข้าจังหวัดได้อย่างมหาศาล รายได้ประชากร 130,000 บาทต่อคนต่อปี จึงทำให้จังหวัดตราดเป็นจังหวัดลำดับสุดท้าย ที่มาหาอัตลักษณ์พื้นถิ่น ผ่านผ้าไทยสู่อัตลักษณ์ความเป็นคนตราด หวังสร้างอัตลักษณ์ที่ทรงคุณค่า เพิ่มอาชีพ เพิ่มแหล่งรายได้ โดยคาดว่าสีฟ้าจะเป็นตัวแทนของสีน้ำทะเล มีภาพเกาะช้าง ประภาคารสุดแดนบูรพาอำเภอแหลมงอบ สุนัขหลังอาน ไก่ชน และควบรวมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ามาด้วย
ในส่วนของบ้านธรรมชาติหรือบ้านบางปิดเนี่ยถ้าเราจะมองดูในลักษณะแล้วจะเป็นหมู่บ้านที่ลงไปเกาะช้างนะครับเป็นพื้นที่ทางผ่านของนักท่องเที่ยวดูแล้วก็เหมาะสำหรับในการที่จะสนับสนุนกลุ่มในการที่จะมีกลุ่มทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตราดมาเฟส 2เป็นการสร้างลายไม่ยากมากแต่สามารถทำได้ก็ได้รับความกรุณาจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเมื่อท่านเห็นลายแล้วท่านมองเหมือนกับคลื่นทะเล ท่านก็เลยขอใช้คำว่าลายเกลียวสมุทรในการทอผ้าตรงนี้นะครับประเด็นที่1ก็คือมีมิตรภาพในส่วนของรายได้ก็คือมีรายได้มาจุนเจือ
เส้นไหมที่วิ่งไปตามแรงเหวี่ยงกระสวย ผ่านเส้นยืนถูกบังคับด้วยเขาและไม้ไขว้ส่วนประกอบของกี่ทอผ้าที่ได้รับจัดสรรจากกรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่บ้านธรรมชาติล่างและบ้านบางปิดจังหวัดตราด ถูกเหวี่ยงซ้ายขวาและย่ำสับเปลี่ยนลวดลาย เพียงไม่ถึง 4 เดือนจากการฝึกอบรมของพัฒนาชุมชนตราด กลับได้ลายผ้าที่สวยงามจนได้รับการตั้งชื่อใหม่ว่าเกลียวสมุทรและมีรายได้หลักหลายหมื่นที่เข้ามาแล้วจากออเดอร์สั่งทอ
คนในชุมชนก็ว่างงานเยอะเนาะก็อยากจะให้ ลูกบ้านมีงานทำหารายได้เสริมอะค่ะ อยากจะเรียนทอผ้าอยากเรียนอยากเป็นค่ะแล้วก็ ผ้าที่ทอไปก็ มีความต้องการของตลาดที่ต้องการก็คือสีฟ้า สีม่วง สีชมพู สีเหลือง
ตอนนี้เราฝึกทักษะในการทอให้สมาชิกของเราสามารถทอได้อย่างปานีตสวยงามที่ได้รับความนิยมนะคะคือมันเป็นลายเกลียวสมุทรที่ขึ้นมาใหม่แล้วมันเด่นมันสวยมันบอกอัตลักษณ์ของจังหวัดตราดว่าเรามีทะเลนะซึ่งถ้าเรามีลายจังหวัดตราดคนทั้งประเทศก็จะรู้จักว่าอันเนี้ยลายนี้นะเป็นของจังหวัดตราดนะแล้วเราก็สามารถที่จะบอกตัวตนของเราได้ถ้าเห็นภาพปุ๊บเนี่ยอ้าวอันนี้ผ้ามาจากตราดนะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นช่องทางของตลาดด้วยทำให้สมาชิกมีรายได้ด้วยแล้วเราก็บอกตัวตนเราด้วยว่าเราเป็นคนที่ไหนอะไรประมาณนี้
ผ้าไทยผ้าไหมทอมือ คือความโชคดีของคนไทยที่มีชุดประจำชาติที่งดงาม รวมถึงต้นแบบแรงบันดาลใจจากฉลองพระองค์ชุดไทย สะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพในการสร้างสรรค์และสืบสานธรรมเนียมการแต่งกายที่ดำรงเอกลักษณ์ไทยไว้ จนได้รับการยกย่องชื่นชมจากนานาชาติ การต่อยอดด้วยการนำอัตลักษณ์ท้องถิ่นมาแต่งเติม เพิ่มสีสัน เพิ่มคุณค่า ก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไทย บนอัตลักษณ์ของความเป็นคนตราด เอเชียวนาพรมถ่ายภาพ สุนันทาบำรุงสวน NBT Kanchanaburi รายงาน